เมื่อไหร่ตาพี่ถึงสิบเมื่อไหร่ตาพี่นะ โอ้ยน่ากลัวจังวะ
สวัสดีค่ะ มาจากไลฟ์พี่วาเลนไทน์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มาจากไลฟ์น้องเอลค่ะไลฟ์น้องเอล
น้องเอลยังไม่ได้ไลฟ์
น้องเอลน้องเอลยังไม่ได้ไลฟ์เลย อย่าตีกันละกันละกัน
สวัสดีค่ะวิคนไปดูเยอะมากวิมาดูอะไรมาดูลูกลิงเหรอ
ใช่ไหม ดูเยอะมาก
หกร้อย สวัสดีค่ะไลฟ์แรกของหนู
พูดอะไรคะ
พูดอะไรดี ลืมตาต่อเนื่องมากใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต่อไปก็คือพี่เอลนะคะ แต่ว่าคุยกับหนูก่อนนะคะ พี่ชิเน่มาทำอะไร คุยกับหนูคุยอะไรดีคุยวุ่นวายดีไม่วุ่นวายค่ะ
เฮ้ยไปปั่น
ไม่วุ่นวายหรอก
ฮะ
ใบไฟอยากไปโรงเรียนไหมอยากไปหนูอยากไปมากเลยตอนนี้ใช่
ทำไมถึงอยากไปอ่ะ ทำไมถึงอยากไปไปฟ้า
คือที่แบบว่า น้องคนไหนสวยสุดคนนี้ค่ะ เนี่ย คนนี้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 
โอ้โหยังยังไม่ใช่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 
คนนี้
ไม่ใช่
แย่อ่ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะเมื่อกี้อะไร
ฮะ
หนูอ่านมิ้นอยู่
มันกดไปหมดแล้วที่เตรียมตัวไลฟ์
แนะนำตัวแคทเฟส ถ้าหนูพูดว่า เออเออถ้าหนูยื่น ถ้าหนูยื่นไม้ให้ให้พูดเออ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามถ้าหนูยื่นไม้ให้ให้ทุกคนพูดว่า ฟ้านะคะ
ฟ้า
ถ้าทุกคนคิดถึงน้ำทะเลก็จะคิดถึงสี
ฟ้า ฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้า โอ้
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
มันจะมืด
และถ้าทุกคนมองไปข้างบนก็จะเห็นท้อง
นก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 ท้องนกท้องนก
ฟ้าเห็นก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆ เห็นก้อนเมฆ
ถ้าทุกคนมองมาข้างหน้าก็จะเจอปลา
ฟ้า
นิชานิชานิชา
นิชา
ฮะ
นิชา นิชา
นิชา
นิชา
อืม
ฟ้า นิชา ฟ้า
อาจจะยัง
นิชา
อาจจะยัง
นิชา อุ้ยนี่มุมเดียวกับเอ็มวีเลยอะ
นี่ไงมีคนพิมพ์มาด้วย
มุมเดียวกับคาเซโวเลย โอ้ยเออ
เอาสวัสดีค่ะ
ว้า
ตามรอย
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้มาแค่ห้านาทีเฉยๆ เดี๋ยววันอื่นหนูจะมา สี่สิบแปด ชั่วโมง
โอ้โห
ว้าว
ว้าว น่าจะเกินเที่ยงคืน
ทุกคนเห็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปสิ
ไม่เห็นไม่เห็น
เองที่มันอันนี้ไหมที่มันเป็น
ว้าว
ทุกคนเห็นเห็นรูปที่หนูแบบว่าอยู่กับพี่ซินดี้กับพี่เพิร์นไหมหนูจะเล่าให้ฟังก็คือวันนั้นใช่ไหมมันต้องมันเขาจะให้แบบว่าตอนที่ไป
อืม
outing อ่ะเขาจะให้แบบว่าสามคนพูดว่าแบบรู้สึกยังไงใช่ไหมแล้วพี่เขาก็เลยเลือกแบบว่าหนูพี่ซินดี้พี่เพิร์นใช่แล้วแบบหนูแบบทุกคนสามคนนี้ก็พูดไม่ค่อยเก่งไงคะหนูก็เลยต้องไปหนูก็เลยไปอยู่กับพี่ซินดี้พี่เพิร์นแล้วแบบก็ตกลงกันว่า เดี๋ยว มานั่งกันติดกันสามคนนะแล้วก็แบ่งผ้าห่มกันพูดคนละคำพี่ซินดี้พูดว่า สนุกพี่เพิร์นพูดว่ามากแล้วหนูพูดว่าค่ะสี่สิบแปดวิ
อืม
ใช่
ว้าวเลิศเลยล่ะ
ใช่ ใช่หนูไม่มีอะไรคุยหนูก็คุยเรื่องนี้เฉยๆ
อืมเลิศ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 
อีกหนึ่งนาทีไปฟ้า
จริงเหรอไม่สามสาม
ไม่สองสองอะไร นับตามใน
อุ้ย
อ๋อในไหนอ่ะอ๋อ
ไม่คือแบบ
ไม่ไปฟ้ากดไลค์เป็นนี่ยังกดไลค์ไม่เป็นเลย
ในไลฟ์เหรอ
คือหนูไม่ดื้อ
เออยังกดไลค์ไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้เหรออืม เดี๋ยวค่ะ
ว้าว
พี่หมิวมากดให้ต่อด้วยแล้วกัน
ไปฟ้าตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวพี่ถามเองไปฟ้าอยู่มออะไรคะ
หนึ่งสองสาม อยู่มจบแล้วค่ะตอนนี้
อ่าฮ่าเลิศเลยล่ะ
ใช่หนูเพิ่งรับปริญญาเมื่อวาน
ว้า
ว้าว
ว เลิศเลยล่ะ ดีดีดี
เก่งอ่ะพี่ยังไม่รับเลยยังไม่รับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อะไรอีกถามอีก
ได้เลยค่ะเอ่อจะเดบิวต์แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ปกติ
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมรุ่น
อันนี้ดีกว่าปกติเล่น Roblox map ไหนคะ
ทุกคนวันนี้หนูจะเล่น Roblox ด้วย คือแบบว่าเมื่อวานหนูเล่น Roblox ได้ map เก้าสิบเก้า วันหนูได้ ยี่สิบสี่ วันแล้วหนูก็ตาย เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับหนู
อืม
อืม
ก็เลยไม่มีใครช่วย
อ๋อ
ใช่คือหนูแบบว่าอยากหาตี้ Roblox มาก
อืม
อืม
ใช่หนูอยากเล่น Roblox
มีคำถามต่อไปค่ะ เอ่อ รุ่นสี่ใครนิสัยดีที่สุดคะ
เอาไปฟ้าไปฟ้าค่ะไปฟ้า
หงโยก หงโยกน้องหงโยกน้องหง
ห้ามตอบตัวเอง
ไปฟ้าตอบว่าแม่สิลูก
โยก น้องหงโยก น้องหงโยก
ไปฟ้า
เดี๋ยวไม่เล่น Roblox ด้วยนะปลายฟ้า ปลายฟ้าเดี๋ยวพี่ไม่เล่น Roblox ด้วยนะ
ปกติหนูก็เรียกคนเดียวอะ
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อวานก็เข้าแมปตามพี่เถอะ
กล้าที่จะพูด กล้าที่จะพูดมากเลย
เมื่อวานก็เข้าตามพี่อะไป
ทุก
ค่ะ
ฟ้า
คนค่ะเย็นนี้เราไปเล่น Roblox กัน
ทุกคนในนี้
ใช่
เป็นมีคนถามว่าเล่นดนตรีอะไรได้บ้าง
เก้าร้อย เล่น คือความจริงหนูเล่นแบบว่าให้แบบถนัดที่สุด
ไฟฟ้ามีแฟนคลับถามว่า photo set photo set debut กี่ Robux กี่ Robux
สี่สิบแปด สี่สิบแปด Robux
เออ
เอ้ยสิบปีทุกคน หนูเย็นนี้หนูจะเล่น Roblox นะ
เรา
ใช่ไหม
เราเจอแบบไหนเหรอ
ดนตรีดนตรีหนูเล่นหนูเล่นกีตาร์ได้ค่ะ
พี่หมีพี่หมีพี่หมี standby เลย
แล้วก็ตีกลองแล้วก็เบสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
เฮ้ยห้านาทีแล้ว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 
บ๊ายบาย
พี่หมีก็เลยพี่หมีก็เลย
ไปต่อไลฟ์พี่เอลนะคะ